ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 2 เมษายน 2568 เป็นวันเกิดสมเด็จพระเทพนะคะ เป็นวันส่งเสริมการอ่าน แอดก็เลยมีภารกิจต้องเฮ็ดแต่เช้านะคะ หลังจากเฮ็ดภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมาสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขบ่ว่าสิเป็นตัวเลขหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนา รัฐบาลไทย ฮานอย หุ้น ทุกอย่างทุกแนว มีสูตร สูตรก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าสูตรแม่นก็มี คือจั่งรัฐบาลไทยเจ๊นางสิก็แม่นมาตลอด 32 33 งวดแล้ว เมื่อวานนี้ก็โอ้ย มีเฮไปตามๆ กัน ที่สำคัญ ได้ตัวเลขแนวทางสามตัวมาจากผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีให้มาเข้าตรงๆ 86 87 ตัวเลขที่เพิ่นให้ก็คือ 87 มี 57 87 มีเลขสี่ตัวเข้า 87 ตรงๆ อันนี้รัฐบาลไทยเว้าสู่ฟัง สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนามีหลายคนว่าเจ๊นาง เลขสามตัวเจ๊นางน่ะเข้าบ่อยบ่ แต่เฮ็ดมาน่ะท่านผู้ชมขา เจ็ดงวด เข้าสามงวด ก็พอตามไว้อยู่ ก็พอตามไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ ยามมันถืกก็เลขสามตัวมันได้หลาย ส่วนตัวเลขแนวทางอย่างอื่น เที่ยวก่อนสูตรที่เข้าประจำหลุด สูตรเก่งน่ะหลุด อีกสูตรที่ก็เข้าประจำคือกัน แต่ว่าก็จะมีเข้ามีหลุด สูตรนี้ก็ได้ มาทั้งสองตัว ทั้งสี่ ทั้งหก มันเป็นไปได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทาง เพราะฉะนั้นก็พิจารณาซะก่อนนะคะ พิจารณาคักๆ ซะก่อนตัวเลขแนวทาง บ่แม่นว่าสิหอนได้หอนเอา มักจั่งซื้อ มักจั่งจัด บ่มักก็ผ่านไปได้ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวแอดก็เฮ็ดให้คือเก่า เพราะว่าหลายคนเรียกร้อง มันจะเข้าบ่ตลอดทุกงวด แต่ว่ามันมีเข้า ถ้ามันเข้าคือเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮามีกำไรจบเจือนะคะ เอาท่านผู้ชมคะ ไปเบิ่งนำกันว่าตัวเลขแนวทางที่แอดว่านี่ มีสำนักใดแลแล้ว ตัวเลขแนวทางสามตัวเป็นตัวใด หลายตัวบ่ พอสิสู้นำไหวบ่ ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงหมานเพิ่นว่า 2 กับ 3 เน้นที่ 2 29 20 39 30 69 60 มีแค่นี้ ส่วนตัวเลขแนวทางของปู่ 07 8 กับ 9 สูตรใหม่ เที่ยวที่แล้วก็สูตรใหม่เข้า 47 เที่ยวนี้มี 91 92 93 81 82 83 71 72 73 ส่วนสูตรเก่า 2 กับ 3 มี 29 20 21 39 30 31 49 40 41 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของปู่ 07 เนาะค่ะเนาะ เอาไปต่อ ตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัวท่านผู้ชมค่ะ ชุด 3 ตัว ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง ตั้งแต่ลงแต่ต่องวดเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เนาะ มี 8 วิ่งรูดที่ 8 กับ 6 ตัวเลขแนวทางมี 68 69 79 78 90 91 94 88 99 869 469 ส่วนของอาจารย์สารคามวิ่งรูดที่ 8 กับ 9 81 91 82 สูตรที่ 2 วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 มี 52 62 53 63 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางกับของอาจารย์สารคามเนาะค่ะเนาะ ที่เอาลงต่องวดแล้วเที่ยวหนึ่งแล้ว ส่วนตัวเลขแนวทางของเซียนชนะนะคะ เซียนชนะ ตัวรูดตัววิ่งเพิ่นเข้าดีๆ ท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่างวดนี้สิเป็นจั่งใด เที่ยวนี้เพิ่นบอกว่าบนอย่างเดียวมี 6 มี 9 มี 1 มี 69 96 66 99 11 เลขชุด 3 ตัวไปชนกับของเจ๊นางคือ 869 นะคะ ส่วนของเซียนงึดนะคะ เซียนงึด ที่แรกเข้าดีดี ซุมื้อนี้มีเข้ามีหลุด ลาวกำลังปรับปรุงต่อไปอยู่ จักสิเป็นจั่งใดนะคะ วิ่งรูดงวดนี้วิ่งรูดที่ 2 กับ 0 มี 02 04 07 08 24 27 28 47 48 78 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเซียนชนะกับเซียนงึดเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัว อันนี้ชุด 3 ตัว มักชอบก็จัดนำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่มักบ่ชอบก็บ่จัด บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า 7 งวดมันเข้า 3 งวด งวดนี้เป็นงวดที่ 9 8 งวดเข้า งวดมันได้เป็นงวดที่ 8 8 งวดเข้า 3 งวดนี้เป็นงวดที่ 9 สิเข้าหรือบ่เข้าแอดก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ มี 869 96 990 991 994 904 914 901 490 491 494 เอามักชอบก็จัดนำ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เฮามีเฮไปด้วยกันก็ไคอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้ามีสายด่วนแอดก็จะพิจารณาสายด่วนให้ท่านผู้ชมนำ เพราะว่าสายด่วนมันบ่เปลืองตังค์ เพราะว่ามันน้อยโต ได้คือได้ บ่ได้ก็คือบ่ได้ เอามื้อแลงเจอกันใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชม อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แชร์ให้แอดแหน่ ให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาจับตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยแอดก็อีกจัก 2-3 มื้อแอดก็จังจะลงนะคะ รัฐบาลไทยน่ะแม่นคักนะคะ เทิงสามตัว เทิงสองตัว ตัวเลขแนวทางชุดสองตัวมาตัวมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เข้าเทิงบนเทิงล่าง เข้าเทิง 3 เทิง 6 เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดพิจารณาคักๆ เดี๋ยวแอดลงให้รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ